สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ นี่คือบ้านคุณรตีนะคะ ก็ขอต้อนรับยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บ้านคุณรตีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปกันค่ะ เปิดประตูเข้าไปค่ะ ด้านนี้ยังเป็นสวน ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านดูแลค่ะ ฝั่งนี้เหมือนกัน ด้านนี้ก็เป็นสวนเช่นกันค่ะ เขียวร่มรื่นหน่อย จักรยานคันหนึ่งค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นถังขยะด้านนอก เก็บขยะด้านนอกค่ะ ตรงนี้ที่นั่ง ด้านนอกค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันค่ะ วันนี้บ้านคุณรตีเตรียมพร้อมรับแขกชุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณรตีพาไปดูความพร้อมของห้องนอน เพื่อรับแขกของแต่ละห้องนะคะ ที่บ้านคุณรตีค่ะ เราเดินเข้ามานะคะ อันนี้ห้องนอนนี้จะอยู่ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ เปิดประตูเข้าไป นี่ค่ะ อันนี้คือห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ มีตู้เก็บของนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของ มี air condition ค่ะ ดูเตียงนะคะ ก็เป็นเตียงใหญ่ค่ะ เตียงคู่ king size นะคะ มีหน้าต่าง มีม่านปิด มี ตรงหัวเตียงด้วยนะคะ โคมไฟ ดูด้านนี้ค่ะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มองไปด้านนอกค่ะ ก็จะประมาณนี้ ห้องนี้อยู่ชั้นล่างค่ะ ไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่ว่า ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันเวลามีแขกมาด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเปิดเข้าไปดูห้องน้ำค่ะ นี่นะคะ N ค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ ก็จะมี อ่างล้างมือล้างหน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือมีกระจกบานใหญ่นะคะ ตรงนี้ ฝั่งนี้เป็น ส้วมนะคะโถส้วมชักโครก ด้านโน้นก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ ก็มีม่านกั้นนะคะเพื่อไม่ให้ฝั่งด้านนี้เปียก คือม่านกั้นไม่ให้น้ำกระเด็นมาเปียกฝั่งนี้ค่ะ เวลาอาบน้ำก็จะปิดม่านประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดม่านออก ค่ะ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ สบู่แชมพูครีมนวดผมเตรียมไว้นะคะ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นที่ แขวนที่ตากผ้าเช็ดตัวค่ะ นะคะที่อยู่ด้านนอกนะคะก็อยู่ติดกับห้องนอนด้านล่าง นะคะทางเข้าห้องนอน ประตูห้องนอนประตูห้องน้ำก็เดินออกมาจากห้องนอนก็เข้าห้องน้ำได้เลย นะคะ ห้องนอนที่1พร้อมรับแขกค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นชั้นบนไปดูห้องนอนที่อยู่ด้านบนนะคะ เราก็ขึ้นบันไดไป นี่ค่ะ เราขึ้นบันไดมาชั้นบนนะคะ ชั้นที่2ค่ะ ชั้นนี้ก็จะมี ระเบียงใหญ่นะคะ มองออกไปก็จะเห็น เป็นหลังคากันสาดด้วยค่ะแต่ที่ระเบียงใหญ่ก็ไม่ค่อย ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากมาย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่2ค่ะ อยู่ชั้นบน พร้อมค่ะ นี่ค่ะเข้ามา เตรียมพร้อมนะคะ เป็นเตียงใหญ่เช่นกันนะคะ King size ก็จะมีหน้าต่างด้านนี้ เปิดรับลมได้นะคะ มี air condition มีตู้เก็บของ มีพัดลม สำหรับ คนที่ไม่ชอบ เปิดแอร์นอนนะคะ นี่หัวเตียง ก็จะมีโต๊ะหัวเตียงมีโคมไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าค่ะ มีหน้าต่าง เปิดออกไปชมระเบียงใหญ่ได้ด้วยนะคะ เตียงนอน พร้อมนะคะ <laughs> พร้อมรับแขกค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้นะคะห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ เข้าไปดูนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำ มีใครอยู่ในกระจกเนี่ย <laughs> เห็นไหมคะมีกระจกบานใหญ่นะคะมีอ่างล้างมือล้างหน้าอยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นส้วมนั่งแบบชักโครกค่ะ อันนี้เหมือนกันค่ะก็จะเป็นห้องอาบน้ำแยกกันกับตรงห้องส้วมนะคะ แล้วก็มีม่านกั้นด้วยไม่ให้เปียกเวลาเราอาบน้ำ ไม่ให้น้ำกระเด็นมาเปียกฝั่งนี้ก็จะปิดประมาณนี้เช่นเดียวกันกับห้องข้างล่างค่ะ นะคะ ก็เครื่องทำน้ำอุ่น สบู่อาบน้ำแชมพูครีมนวดผมนะคะ ก็จะประมาณนี้ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว วันนี้ก็พร้อมที่จะรับแขกชุดต่อไปค่ะ ส่วนห้องนอนด้านนี้นะคะก็เป็นห้องนอนส่วนตัวคุณรตีค่ะ นี่ค่ะก็เตียงใหญ่เช่นเดียวกัน King size นะคะ ห้องนี้ จะมีระเบียงค่ะที่อยู่ติดกับห้องนอน นะคะ ก็จะประมาณนี้ ในห้องนอนใหญ่นี่นะคะที่คุณรตีนอน ก็จะมีห้องแต่งตัวแยกออกไปเลยค่ะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเยอะแยะค่ะของคุณรตีห้อยแขวนไว้ทั้งกระเป๋าทั้งอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีใครอยู่ในกระจกคะ ต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี่ก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ หน้าต่างฝั่งนี้ มีอ่างอาบน้ำ มีใครอยู่ในกระจกคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าล้างมือ แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆที่คุณรตีวางไว้ค่ะ <laughs> เยอะเลยนะคะ เป็นส้วมชักโครก ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ เช่นเดียวกันเป็นห้องอาบน้ำที่แยกออกไป ก็มีม่านกั้นเช่นเดียวกัน ไม่ให้ฝั่งนี้เปียกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับบ้านคุณรตีนะคะ มองออกไป ด้านนี้ ถ้ายืนที่ระเบียงก็จะมองเห็น วิวทั่วไปนะคะ ดูฝั่งนี้จะรกๆหน่อยค่ะ ข้าวของกระเป๋า ของใช้เต็มไปหมดเลย <laughs> นะคะ แล้วเดินออกมาจากห้องนอนค่ะ ก็จะเป็นหิ้งพระนะคะ พอดีเก้าอี้สองตัวเนี่ยไม่มีที่วาง คุณรตีก็เลยมาวางตรงนี้ เป็นหิ้งพระ นี่ค่ะ ห้องนอนอีกห้องนึงจะอยู่ฝั่งโน้น คือเดินขึ้นบันไดมาเหมือนกัน เลี้ยวขวามาห้องนอนคุณรตี เลี้ยวซ้ายก็ไปห้องนอนใหญ่ด้านโน้น ห้องนอนรับแขกนะคะ นี่แหละค่ะ บ้านคุณรตีก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านคุณรตีก็ยินดีต้อนรับแขกทุกท่านและลูกทัวร์ทุกกรุ๊ปทุกทีมนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่บ้านที่อบอุ่นค่ะ